สวัสดีค่ะ ได้เวลาปิดดาวแล้วนะคะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะ ดาวได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อคืนนะ ได้หกสองนี่ตรงนี้เน้นๆเลยนะคะ นี่ แต่ปกติหลุดนะทุกคนเห็นไหมมันสลับกัน เห็นไหม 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 นะคะ ประมาณนี้ มาเอาคือไปแก้มาแก้ตัวใหม่ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ มา ไป สามเจ็ดสองนี่เลยนะคะ เจาะไปเลย วันนี้ต้องพูดเบาๆหน่อย เราอยู่ในบ้าน มีคนรับแล้ว สามเก้า สามเจ็ดก็คือเจ็ดสามนั่นเอง เจ็ดศูนย์ อย่าลืมหนึ่ง นะคะ เจ็ดหก สองหนึ่ง สองห้า สองแปด หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ เด่น สามกับหกนะ วันเสาร์นะ วันเสาร์เด่นสามกับหกค่ะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้ เน้นอะไร หนึ่งสามนี่ก็สำคัญนะทุกคน ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ไม่กระปิดกระปอยนะ เพราะว่ามีคนไม่สบายแล้วก็รีบกลับบ้าน ก็เลยแบบกระปิดกระปอย นี่ประมาณนี้เลยนะคะ บอกง่ายๆเลยค่ะ ตัวเด่น สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า ถ้าเล่นแยกดาวก็ สามสอง สามหก สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก สองหนึ่ง สองห้า สองแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก แค่นี้ค่ะ ซื้อเจ็ดศูนย์อย่าลืมซื้อหนึ่งศูนย์แค่นั้นเองนะ สองอย่างอย่าลืมซื้อเจ็ดสองเขาไม่ให้วินให้อยู่แล้วนะทุกคน นี่ด้วยกันเลยนะคะประมาณนี้เลยนะ ขอให้โชคดีค่ะ